สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นามูทาร็อตอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี สาม แล้วเนาะ ที่เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะให้ไพ่เป็นผู้เล่าเรื่องเหมือนเดิมค่ะ ให้ไพ่ลองมาดูคำทำนายค่ะ ว่าวันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับพวกคุณนะคะ ใบแรก ห้าถ้วย อืม The Devil ค่ะ หกเหรียญ สิบไม้ สองดาบ ไฟอาจจะมืดไปหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับบางคนนะคะ คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงรอคอย ท้อแท้ ผิดหวัง หันหลังให้กับอะไรบางอย่าง หรือว่ามีความผิดหวังนั่นแหละนะคะ The Devil เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของพันธนาการ การยึดติด การที่เราเสพติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือยังคงแบบอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ หกเหรียญมันหมายถึงการที่จริงๆเราก็เป็นยังนึกถึง ยังนึกถึง ยังอยากแบ่งปัน ยังรู้สึกดีนะคะ ยัง เออ หรือในบางคนเนี่ยเป็นคนใจดี อาจจะแบบอยากจะไปทำบุญเข้าวัดก็ได้ หรืออยากจะไป support ใคร หรืออยากให้ใครมา support เราก็ได้นะคะ Energy สามารถสลับกันได้ ในบางคนก็เป็นคนที่ทำงานหนักมากนะคะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำ เป็นคนทำงานเก่ง หนักเอาเบาสู้ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นคนที่พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ สองดาบมันหมายถึงการตัดสินใจที่ยัง ยังไม่มีทางออกอะค่ะ หรือยังไม่อยากที่จะรับรู้เหตุการณ์ในปัจจุบัน หรือยังไม่อยากจะยอมรับกับเหตุการณ์ในปัจจุบันก็ได้นะ ไม่อยากรับรู้ ขอปิดหูปิดตาก่อน อันนี้คือเป็น energy ของคนที่เข้ามาดูคลิปคลิปของเราในวันนี้ ตรงกันบ้างหรือเปล่าคะ บางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิ ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือใครก็ได้ หรือในบางคนก็อาจจะทำงานพวกการสื่อสาร พวกต้องพูดต้องคุยสื่อสารก็ได้นะคะ หรือทำงานกลางคืนนะคะ เปิดร้านอาหารกลางคืน ร้องเพลงกลางคืนอะไรอย่างนี้ เออ หรือเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวง ก็ได้ที่เข้ามาดูนะคะ คลิปคลิปของเรา เอ๊ะ คลิปของเราในวันนี้ คลิปคลิปของเรา โอเค วันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของความรัก อ่ะ อย่างนั้นขอให้ไพ่ช่วยเล่าเรื่องหน่อยค่ะ ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้ คนคนนั้นเขารับรู้ไหมคะ ว่าเรารู้สึกผิดหวังเสียใจรอคอยยังยึดติดอยู่กับเขาอยู่ เก้าเหรียญนะคะ สี่ดาบ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็น เป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้เร่งรีบเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย หกดาบ เก้าไม้เท้า ห้าไม้เท้า จริงๆถ้าให้ดูนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาอ่ะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เหมือนเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ ไม่ค่อยอยากจะจริงจังในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขายังคงแบบเปิดใจอ่ะ หรือแบบเป็นช่วงที่ หรือเป็นคนที่ popular ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้เปิดใจแต่แบบเป็นคนที่ popular อืม เขาน่าจะรับรู้ เพราะมันเป็นการเถียงกัน ตอนนี้มันเป็นการนิ่งเงียบกันไปนะคะ สีดาบขึ้นมาก็คือการนิ่งเงียบ เขาก็คิดถึงนะ มันมีความคิดถึง แล้วก็มีการนึกย้อนถึงอดีต ที่เขาทำไม่ดีกับคุณ หรือคุณทำไม่ดีกับเขา ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับต้องห่างกันไป หันหลังให้กัน เกิดจากคำพูด แล้วเขาก็มีความกลัว กลัวเหมือนกันนะ กลัวอนาคตค่ะ กลัวอนาคตหรือว่ากลัวเหตุการณ์บางอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เออ หรือบางคนอาจจะ ตีกับตัวเองอยู่ ว่าเอ๊ะ จะเอายังไงต่อดียังสับสน ว่า ต้องทำยังไงดีอย่างเงี้ยมันถูกปิดกั้นนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง อันนี้ มาสะท้อน อือฮึ เขารับรู้รับรู้นะคะว่า เราเสียใจ แต่ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคนพูดตรง อืม แล้วก็ มีอีโก้ในระดับหนึ่ง เป็นคนพูดตรงพูดแรง นะคะ อ่ะ จริงๆก็ยังไม่รู้เนาะ ว่าจะ ถามอะไรดี อ่ะ แล้วเขา เขาคนเนี้ย ที่คุณนึกถึงอยู่ เขาจะ take action หรือจะทำอะไร บ้างไหม ห้าถ้วย เขาเองก็รอคอยเหมือนกันนะ ผิดหวังเหมือนกัน แต่ก็แอบรอ สิบเหรียญ เจ็ดดาบ สี่ไม้เท้า เก้าเหรียญ ขอดูก่อนนะคะ ทั้งหมดก่อน สิบดาบ อืม อืม เจมเพลอร์ขึ้นนะคะ Justice Temperance The Tower ข้างหลังคือห้า ห้าดาบ ถามว่า เขาจะทำอะไรจะ take action อะไรต่อไปไหม ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอะความรู้สึกของเขาอะเขาก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ มันก็เหมือนลึกๆก็ไม่ได้มั่นใจในสถานการณ์เหตุการณ์นี้หรอก ก็รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ก็รุนแรงพอสมควร ตัวเขาเองก็เสียใจผิดหวังแต่ยังคงเฝ้ารอ คือไม่ได้เฝ้ารอขนาดนั้นนะ คือมั่นใจว่ามันยังไม่ สิ้นสุด แต่ว่าตัวเองก็เจ็บนะคะ ตัวเขาเนี่ย ณ ตอนนี้อาจจะต้องทำอะไรหลายๆอย่าง มีความรับผิดชอบ มีหน้าที่การงานที่ต้องทำ ต้องดูแลครอบครัว ต้องเป็นผู้นำอะเนาะ อ่า ดังนั้นน่ะ ถามว่าเขาคิดจะทำอะไรไหม จริงๆอ่ะ เหมือนเขาคิดที่จะทำนะคะ คิดอยู่ แต่ด้วยภาระหน้าที่อะไรบางอย่าง มันยังทำให้เขาเนี่ย ยังทำอะไรมากไม่ได้ในตอนนี้ ก็มีการแอบคิด แอบกังวล แล้วก็แอบตัดสินใจคิดว่าจะทำยังไง ก็อยากจะกลับมี กลับมามีความสุข กลับมามีความ มีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อือฮึ เพราะตัวเขาก็ ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะทำ เขาเองบางทีก็ไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขารู้สึกกับคุณมากกว่า มากกว่าที่เขาคิดไว้ มันอาจจะเป็นเรื่องของความกระทันหัน เหตุการณ์ที่แบบกระทันหัน หรือเขาอาจจะไม่ได้คาดคิดเลยก็ได้ ว่าเขาอยากจะทำสิ่งนี้ เขาก็แบบอาจจะไม่คิดอะ อืม ว่าเขาก็อยากทำสิ่งนี้นะ ขอขยายความนิดนึงกัน ว่าทำไมมี The Tower หนึ่งใบค่ะ ไพ่หล่นสองไม้เท้า ไพ่หลุดออกมา ขอขยายความสิบเหรียญให้หน่อยค่ะ ว่าตอนนี้ ถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าเขาแบบ ถ้าไม่ได้ติดในเรื่องของภาระหน้าที่นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างปากหนักอะค่ะ เป็นคนปากหนัก เป็นคนมั่นใจเนี่ย เขายังสับสนอยู่เลย เหมือนเขาก็ปาก คือใจอยากจะกลับมาทำอะไรให้ อยากมาคุย อยากมาคืนดี แต่ตัวเขาเองอะเป็นคนปากหนักนะคะ ก็อาจจะยังสับสนอยู่ อาจจะยังไม่ได้มั่นใจมากมาย ว่าจะเอายังไงต่อไปดี อ่ะ เจ็ดดาบคืออะไรคะ แอบคิด หรือซ่อนอะไรไว้อยู่ ตัวเขาเองเนี่ย ได้แปดดาบนะ ตัวเขาเองเนี่ยก็คิดว่า หรือมันควรต้องจบแล้วจริงๆ มันอยู่ในช่วงที่เขาตัดสินใจนะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ จะเอายังไงดีต่อไป จะตัดสินใจที่จะจบหรือว่าจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นดี นะ อืม อ่ะ สรุปมันคือความคิดอะไรของเขานะ คิดเหมือนอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่อีกใจหนึ่งก็เหมือนเขาเป็นคนที่ออก เออ เขาเรียกว่าอะไร แข็งนอก เป็น เอ้ย เหมือนครั้งที่แล้วเลยอะ เหมือน อี พี ที่แล้ว เหมือนต่อมาจาก อี พี ที่แล้วเลยนะคะ ว่าเหมือนเป็นคนแข็งนอกอ่อนในเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะ เป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ เก้าเหรียญคืออะไรคะ ขยายความเก้าเหรียญหน่อย อืม เขาก็คิดอยู่แหละ เขาก็คิดอยู่นะคะ ความมั่นใจของเขานี้ ลึกๆก็ยังไม่ได้มั่นใจสักเท่าไหร่หรอก ห้าถ้วยคืออะไรคะ ขยายความห้าถ้วย เราจะขยายความทั้งหมด เนี่ย หนึ่งเหรียญ เหมือนมีความคิดที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง The Devil หล่นลงมา แต่เราไม่เอานะคะ ขยายความสิบดาบให้ด้วยค่ะ คือ Wheel of Fortune มันเหมือนกับ มันไม่ เขาก็กลัวเรื่องของการที่จะต้องกลับมาเจอเหตุการณ์แบบเดิม กลัวอดีตที่ทำร้ายนะคะ ไม่อยากที่จะเจอเหมือนเดิมนะ เทมเพลอร์ค่ะ หนึ่งใบค่ะ ขยายให้หน่อย ห้าดาบ ห้าดาบ ห้าไม้เท้า โอ้โห Justice ค่ะ ขยายความให้หน่อยค่ะ หนึ่งใบ อืม King of Cup The Temperance หนึ่งใบนะคะ King of Wands ใบข้างหลังก็คือ สิบถ้วยนะคะ ความสุข ครอบครัว อ่ะ ถ้าให้มองนะ เขาจะทำอะไรไหม เขาคิดที่จะทำ แต่เขาก็ยังสับสนอยู่ เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากหนักอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจแข็งปากหนัก ใจนึงเนี่ยก็คิดว่า อยากจะหันหลังให้กับสถานการณ์นี้ก็คืออยากจบไปเลยอะ เออ อ้าว นะคะ อยากจบไปเลย ขอลืมดูสีไม้เท้า สีไม้เท้าค่ะ เรื่องอะไรคะ บางคนก็ชอบอยู่บ้านด้วยเนาะ หรือว่าชอบทำงานในที่บ้าน อืม แต่เขาอะ ลึกๆเขาก็รู้ว่าถ้าการกลับมามันก็คงมีความสุขแหละ แต่ในความสุขนั้นน่ะ มันกลับมามันก็ต้องเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ ก็จะเกิดความเครียดเหมือนเดิมเนาะ เขาก็เลยยังคิดอยู่ที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ย ก็คือเขาก็คิดอยู่นั่นแหละว่าจะเอายังไง อืม เขาก็นิ่งเงียบอยู่ว่าจะเอายังไง นะคะ เพราะว่า อดีตอะ คือการที่กลับมาเขาไม่ได้มั่นใจหรอกว่ากลับมาแล้วมันจะดีกว่าเดิมไหม เขาก็ไม่อยากเจ็บปวดอีก และเขาก็ไม่อยากทำให้เราเจ็บปวดอีกด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเขามีความเป็นผู้นำด้วย มีอีโก้ มีอัตตาตัวเองพอสมควรเลย เขาก็ไม่ได้ยอมที่จะลดมาให้เราหรอก แค่คิดนะคะว่าอยากจะทำอะไรให้บางอย่าง ถึงแม้ว่า เขาจะรู้สึกดีอะไรยังไง เขาก็จะยังแบบคิดว่าน่าจะยังไม่ทำอะไร รอดูทรง รอดูอาการก่อนนะคะ อาจจะ ดูห่างๆ อย่างห่วงๆ นะคะ อ่ะ แล้ว สุดท้าย คุณกับเขาจะเป็นอย่างไร อยากรู้อ่ะ อืม จะจบด้วยดีไหม หรือว่ามันต้องหันหลังเลิกลากันไปเลยคะ สี่ไม้เท้า อืม สามดาบ มาทำไมนะ สี่ไม้เท้าแล้วสามดาบ เอ๊ะ ยังไงนะ สี่ไม้เท้าแล้วสามดาบ มันยังไงกันคะเนี่ย อืม King of Wands วันนี้มือรั่วนะคะ ไพ่ ตกบ่อย สิบดาบ หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ เก้าไม้เท้า สุดท้ายมันจะเป็นยังไง The Sun โอ้ว้าว นั่น เด็กถือถ้วย ใบสุดท้ายค่ะ นายถือ อ๋อ นาย Nine of Cups โอเค สำรับคือ Devil oh my god นะ อ่ะ สุดท้ายแล้วมันยังเป็นยังไงกันอยู่ สุดท้ายแล้ว เขาก็จะกลับมาหาคุณนั่นแหละค่ะ คือเขายังคงนึกถึงความสุขที่มีเรา ยังคงนึกอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีความกลัวอะไรบางอย่างอะเนาะ เขากลัวเสียใจ กลัวผิดหวัง หรืออะไรอย่างนี้ หรือจะเป็นบางคนมีในเรื่องของรักสามเศร้า เราสามคน third party อะไรก็แล้วแต่ นะคะ บางคนอาจจะมี หรือกังวล เราหรือเขาอะกังวลว่าจะมีหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย กลัว แล้วก็กลัวการ กลัวการที่เจ็บปวดนะคะ อืม ใจอะ ก็เหมือนอยากจะคอยยังคงดูอะ ยังคงเฝ้ามองเฝ้าดูอะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กัน ถึงแม้ว่าบางทีเรื่องของมันมีเรื่องของความผิดหวังเจ็บปวดนะคะ แต่ก็ยังคงอยากจะมอบความรู้สึกดีๆ ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้อยู่แม้ และความรู้สึกนั้นมันค่อนข้างที่จะหนักแน่นด้วย แต่ตัวเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจนนะคะ เราสองคนมันก็ยังคงมี passion ต่อกันอยู่นะ ยังคงเสพติด ยังอยากอยู่ด้วยกันอยู่ดี เหมือนกับว่า ต่อให้ต้องเจ็บ เหมือนสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็จะอยู่ ก็ยังอยู่ด้วยกัน มันจะมีคนนึง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่อาจจะยังมีเสน่ห์อยู่นะคะ ยังอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะกลัว กลัวอิ กลัว กลัวขาด ขาดความเป็นตัวเองอะ อ่า หรือต้องการที่จะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ความสัมพันธ์นี้จะดำเนินต่อไปอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับเขาด้วย ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็ยังคงคิดวน คิดวนนะคะ กลัวความเจ้าชู้ของเขาหรือเปล่า กลัวความมีเสน่ห์ กลัว เอ่อ มือที่สามจะกลับมา จะเข้ามา จะมีผลต่อใจไหม แต่ก็ รับได้กับสิ่งที่เขาเป็น และก็ยังคงพยายามมอบความรู้สึกดีๆให้เขาเสมอ เพราะมี passion มากๆเลยนะคะ ยังมี passion ยังยึดติด ยังตัดกันไม่ได้นะ เป็นแบบนั้น สุดท้ายแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ให้ฟะให้ไพ่ให้ไพ่ฝากบอกอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะ นะ ไพ่อยากจะเตือนอยากบอกอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้บ้างคะ The Hierophant เก้าดาบ บางคนอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เจ็ดเหรียญ บางทีสิ่งที่เราเจออยู่เผชิญอยู่อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ได้นะคะ ที่ทำให้มันเกิด The Fool แปดถ้วย อืม เจ็ดถ้วย อ้าว นี้เลยแล้วกัน สองดาบ The Strength Strength นะคะ อืม Judgment ห้าดาบ ใบสุดท้ายคือสี่ดาบ ไพ่อยากจะเตือนว่าบางทีนะ เราก็ไม่ต้องแบบ คือความสัมพันธ์นี้เราอยากจะอยู่ก็อยู่ได้ ไม่ใช่ว่าต้องให้ออกไป ก็คืออยู่ในกรอบอยู่ในมุมของเรานั่นแหละ ไม่ต้องไป อืม จะบอกว่าทุ่มเทมันก็ไม่เชิง เออ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ให้อยู่แบบสบายๆนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องจำกัดกรอบตัวเองอะนะ อืม อยู่แบบสบายๆ ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไป ไปคิดจินตนาการอะไรมากมาย เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ นิ่งๆเรื่อยๆนะคะ เราก็อย่าไปจินตนาการหรือคิดมากหรือเป็นกังวลมากนัก ความเครียด มันไม่ได้ช่วยเรื่องของการตัดสินใจอะไรได้นะคะ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่อยากที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่ต้องยอมรับว่าเราต้องเป็นฝ่ายที่พยายาม เป็นฝ่ายที่ต้องอดทนนะ ต้องรอคอย เป็นฝ่ายที่รอคอย เป็นฝ่ายที่ต้องดูแลความสัมพันธ์นี้ เราจะเหนื่อยหรือเปล่านะคะ The Fool อ่ะมันหมายถึงให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นเหมือนการเรียนรู้แล้วกันเนาะ เป็นเหมือนการผจญภัยอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากนะ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก Judgment มันเหมือนกับถ้าเราไปคาดหวังสิ่งนั้นมันจะไม่ได้ เราต้องปล่อยวางนะ คบกันได้แบบสบายๆนะคะ ผลสุดท้ายแล้ว ตัวเราเองในวันหนึ่งที่ทนไม่ไหวเราก็จะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นเอง ก็จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ได้เองนะคะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ <laughs> รวบเร็วเหลือเกิน รวบเร็วเหลือเกิน ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยขอโทษด้วยนะคะ หากใครที่ต้องการคอมเมนต์หรือติชมนะคะ รบกวนคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วย แล้วก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กับเราด้วย และถ้าหากใครสนใจที่จะดูดวง แอดเข้ามาที่ ไลน์ ได้เลยนะคะ วันนี้หากทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ